สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านทุกคนเช่นเคยวันนี้ผมจะมารีวิวแบบเพื่อนนะไม่รู้มันคืออะไรนะอะ ซึ่งอันนี้คืออะไรไม่รู้นะผมเข้ามาผมโหลดมาเล่นเลยนะ เอาเด้งออกจาก มันเป็นอะไรเกิดขึ้นฮะมีนี่มันเป็นกลิชเหรอฮะ What แต่เกิดขึ้น มันว่า <laughs> มันตั้งให้ผมตั้งแต่ตอนไหนวะ เอาเป็นว่ามันน่าจะเป็นบั๊กนะน่าจะเป็นกลิชไม่รู้เป็นไรนะมันก็เด้งออกจากแมปไปเลยอะ จะแบบส่องหน่อยก็ไม่ได้นะ คืออยู่ดีเพื่อนก็เชิญมาแต่ว่าผมไม่รับเพราะว่าเนื่องจากผมลืมดูนะว่าผมกำลังสร้างแบบเพจ Epic ไม่ก็เพจเมเตอร์อยู่เลยผมจำไม่ได้ กำลังสร้างอยู่กำลังพัฒนาอยู่กับว่ากำลังจะปล่อยอัปเดตใหม่นะ Heaven ที่ก็คิดว่า is coming soon กำลังจะปล่อยเลย แล้วดาบซามูไรกำลังจะอัปเดตเลยนี่ก็แบบเชิญมาผมตกใจมากผมรีบกดรับแต่ก็มันก็บอกว่ามันมีห้องนี้อยู่แล้วผมก็เลยแบบหัวร้อนมากเลยนะ ก็เลยไปโหลดมาเองเล่นเองก็ได้วะอย่างเงี้ยผมไปเล่นกันนะ มาผมมาถึงแล้วดูนะ มันค่อนข้างเข้าช้าหน่อยนะครับ แล้วทูมินิผมเหลือแค่4นะ รับมาแล้วก็ใช้หมดแล้วนะพอดีว่าผมแบบหิวเงินนะ เฮ้ยโหลดช้ามากฮะ นี่มันรู้หรือเปล่าเนี่ยว่าเราห้ามแอบส่องแบบเพื่อนเนี่ยโอเคเรียบร้อยฮะมา ขออย่าเห็นคลิปนี้เลยสาธุสาธุ <laughs> เจ๊ไม่รู้ได้ว่าเราส่อง วัด ข้างเลยโอ้แบบนี้มา ต้นไม้ขายเหมือนจะไม่ต้องเรียนแบบเบสิกกับเบสิกเบสิกเบสิกโอเคไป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  ก็เหมือนแบบผมนี่แหละไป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  สนุก โอ้เสียงดังโคตรเลยนะฮะ มาสนุกไหมเนี่ยลองดูดิ ถ้าเราเข้ามาแล้วของหายนี่คือไม่เอานี่ ดูสิ ใคร โอ้โหใครยังอ่านผิดใครยังเขียนผิดเนี่ย เซลฟี่ มา ฟาร์มโอ้โหฟาร์มเขียนดีแล้วเขียนถูกไหมเนี่ย ซื้อบัตรได้ที่ร้านค้านะคะโอเค โอเค อัปเดตที่ขุด ใช้เหรียญมาแลกเท่านั้น มา สนุกตรงไหนเนี่ยแลกเงินลองดูสิสนุกขนาดไหน โอเค มามีแกะด้วยฆ่าได้ไหมฆ่าแกะเนาะ เพราะว่าสามารถซื้ออาหารให้แกะในร้านค้าเลยนะคะร้านค้า ดูสิ What the คือผิดอีกแล้วนะ โอ้โหหิวเงินเหมือนผมเลยไลท์มันนี่จัง โอเค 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 เหมือนผมแล้ว ผมจะหิวเงินของเขานะ ไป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  ใครกันนะที่อยู่คอมเมนต์ว่าถ้าเกิดคุณเปิดร้านค้าได้แล้วจะไปซื้อนะจำไม่ได้แล้วเนาะ <laughs> ถ้ามันจำไม่ได้นะ โอเคนี่แบบนั้นเนี่ย10 เหรียญเหรอ10 เหรียญโยน10 เหรียญมาที่นี่หรือยังไง ผมไม่เข้าใจ อ๋อ10 เหรียญเหรียญ1/0/10คืออะไร ผมไม่เข้าใจอะ เดี๋ยวปกติแบบผมก็จะทำเป็นเหรียญ10ไปเลยนะ มามันต้องฆ่าแกะใช่ไหมมีไม้ตัดตัดแมปตรงนี้ตัดตรงนี้ได้ไหม อ้าวไม่ป้องกันด้วย โอเคผมตัดลักลอบแมปได้แล้วนะฮะ ได้ใช่ไหมดอกไม้นี่ไม่สวยเลยอะ <laughs> เดี๋ยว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 เรียบร้อยฮะ ว่าเขาจะไม่กดผมนะ โอเค นั่นแหละ ฟาร์มซื้อบัตรได้ที่ร้านนะคะ โอเค อ่านซ้ำทำไมเนี่ยก็ต้องมีบัตรเข้าฟาร์ม โอ้โหร้านนี้เนี่ย บัตรเข้าฟาร์ม ตรงไหนเนี่ย ผมไม่รู้เหมือนกันนะ ผมไม่ได้เป็นคนสร้างนะ ไป ต้นไม้ตรงนี้ตัดได้ใช่ไหม ใบไม้เต็มไปหมดเลย ต้นไม้มีตอไม้มีแค่อันเดียวนะฮะ โอ้ ถือว่าน่าจะสนุกอยู่นะสำหรับคนที่ชอบแนวนี้ฮะ แต่ผมก็ ถ้าเป็นผมเนี่ย ก็ประมาณก็อาจจะแบบสนุกหน่อยนะ แต่ว่า ถ้ามันไม่อัปเดตมันก็จะดูน่าเบื่อนะ เหมือนใช้แต่ขวานเดิมๆตัดตัด แต่ว่ามันก็มีขวานใหม่นั่นแหละฮะ เอาเป็นว่าแบบนี้ถ้าเกิดผมให้คะแนน5 ดาวใช่ไหมผมให้ไป4.5แล้วกันนะ <laughs> ถือว่าใช้ได้อยู่แต่ว่า บางอย่างก็แบบ ดูน่าเบื่อเกินไปนะอ่ะ ดูสิ แกะผมก็ฆ่าได้เอาเนื้อมาก็ได้นี่นะ อ่ะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะ อ่ะ เหรียญ2ไม่ใช่เหรียญ2 บาทเลย จัดไป จัดไป ดอกไม้เหรอ <laughs> รู้แล้วทำมาดี นี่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 ตกแต่งหน้าบ้านนะ ดอกไม้ เพื่อนเข้ามานี่ต้องแบบดอกไม้เต็มไปหมดเลยนะฮะ แล้วก็มีดอกอากาเวด้วย โอเค <laughs> เสียงเป็นอะไรเนี่ย เฮ้ย แบบนี้ก็ถือว่าค่อนข้างสนุกนะ แล้วก็ไม่หิวเงิน